อ่ะผมขออนุญาตนะครับผมอยู่ไหนใส่ไปเลยหม้อไฟชาบูนะฮะปะ มาฮะเปิดประเดิมที่คู่แรกนะครับผมเป็นคู่จงลี่กับชายนะฮะเอ้าทุกคนครับบัฟอาหารกินไม่ได้นะโอ้โหผมเสียหม้อไฟฟรี เวลาจะหมดแล้วว่าเรียกแล้วมั้งปรับเปลี่ยนเลยแล้วกันจะถึง สองพัน ไหมเนี่ยจะถึง สองพัน ไหมน่าจะเรียกแล้วเปลี่ยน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 เออเร็ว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 อันตีครับ ไปอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเร็วเร็วสิบวิสิบวิสุดท้าย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับและวันนี้ครับเป็นการรวมดาวคู่จิ้นอ่าต้องบอกเลยนะครับว่าอีเวนต์นี้นี่ถือว่าแบบทำมาเพื่อให้ความ shipper ของเราเป็นจริงยิ่งกว่าเดิมอีกนะฮะกับอีเวนต์นี้นะครับผมนั่นก็คือร้อยใจรวมเป็นหนึ่งนะครับผมเป็นการที่เราจะต้องเอาตัวละครทั้งหมดสองตัวนะครับเปลี่ยนกันสู้ไปเรื่อยๆและผมก็เกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่าเฮ้ยแล้วก็เอาคู่จิ้นเราไปลงสนามสิจะเป็นยังไงอ่ะเออก็เกิดกลายเป็นคลิปนี้ขึ้นมานั่นเองครับอ่ะผมขออนุญาตนะครับผมอยู่ไหนใส่ไปเลยหม้อไฟชาบูนะฮะปะคู่แรกนะครับเป็นจงลี่แล้วก็ชายนะครับคู่ที่สองเป็นอาเบโดกับซูโคนะครับคู่ที่สามเป็น Bennett แล้วก็ฟิตนะครับคู่ที่สี่เป็นเสี่ยวแล้วก็กันยูนะครับคู่ที่ห้าเป็นเป้ยโตแล้วก็หนิงกวงและคู่ที่หกเป็นชงหยุนกับซิงคิวนั่นเองครับผมปะไม่รอช้าละไปดูกันเลยดีกว่าครับผม มาฮะเปิดประเดิมที่คู่แรกนะครับผมเป็นคู่จงลี่กับชายนะฮะเอ้าทุกคนครับบัฟอาหารกินไม่ได้นะโอ้โหผมเสียหม้อไฟฟรี เอาละนะสามสองหนึ่ง ปึ๊บกลางโลก่อนครับ เออ ปั๊มโอ้ยเป็นแสนครับทุกคน เมื่อกี้เป็นแสนเลย เอาไปกิน เอ้ยสี่หมื่นแป๊บนึงนะเราขอแบบว่าโชว์ฟอร์มก่อนนะเอาไปด้วยทุกคนใจเย็นนะคู่นั้นน่ะ เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียก อ่าสุโคจัดไปลูก
ろくさんゼロはち式ユニット確認。
เออเออเป็นหมื่นเลยฮะ
無双のシミュレート。
อ้าวไม่มาด้วย จัดไปฮะเบโดโอ้ยสามหมื่นครับโคตรแรงเลยอ่ะทุกคนคู่ต่อไปรอแล้วนะครับกับ Bennett แล้วก็ฟิตนะฮะ
ろくさんゼロはち式ユニット。
เฮ้ยอย่าเพิ่งเรียกนะอ้าวไม่ทันแล้วครับเขาเรียกแล้วเปลี่ยนครับผม โอ้ยแล้วเป็นสลามไฟฟ้าไม่แป๊บหนึ่ง
断罪の名において。
<laughs> Bennett เออ Bennett ก็ไหวอยู่มาฮะ
黒き翼よ、
อ่า ulti เลยครับ
周囲を切り裂きなさい。
เอาละครับคู่ต่อไป standby แล้วนะครับกับเสี่ยวแล้วก็กันยูนะฮะ อ่ะ Bennett ulti ปึ๊บโอ้โหอ่ะเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วเอาครับมาเสี่ยวกับกันยูครับผม เนิบป๊าบ ป๊าบ เออ เร็ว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  โอ้ยแปดหมื่นฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ่า ulti ครับ
この仕事 は排除するべきですね。
ulti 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 อย่าเพิ่งเรียกนะอย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งเรียกนะ โอ้โห โอ้ยไม่ทันแล้วเรียกแล้ว โอ้ยทุกคนครับ มันเป็นอะไรที่วุ่นวายเหมือนกันนะเนี่ย การม่านการม่าน
無駄な努力をやめたら。
ปั๊บโอ้โหหมื่นเก้าฮะ อ่ะคู่ต่อไป standby รอแล้วครับกับซิงคิวแล้วก็ชงหยุนนะฮะ เอ้ยเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วทุกคนโอ้ยเรียกเร็วมาก อืม อันตีเลย อืม อืม อืมเอาครับ คู่ต่อไปครับ กลับมาที่คู่เดิมครับชายกับจงลี่ครับผม คือตอนนี้ไม่ได้สนแต้มแล้วนะ กังวลแบบยังไงวะเนี่ย จะไหวปะเนี่ย อ่ะปาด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 เออปาดอีกอุ้ยไม่ทันแล้วเรียกอีกแล้วครับ โอเค มา รับช่วงต่อครับ ตีตีตีเคียนเคียนตีตีเคียนเคียนตีตีอันตีได้ยังอันตีได้ยังยังไม่มาอีกเหรอ อ่ะอันตีแล้ว
痛いから我慢しろよ。
เอออย่าเพิ่งเรียกนะอย่าเพิ่งเรียกนะ
ここにある。
ซูโคกับเบโดใจเย็นนะแป๊บนึงรอเราก่อนอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะโอเคเรียกยังเรียกยังโอ้ยเรียกแล้วเรียกแล้ว อ่ะทุกคนครับลนมากครับผมลนมากลนมากทุกคน
冥王剣聖。
อ่ะ ปรับปรับปรับ โอ้โหโอ้โหตีไม่ค่อยเข้าเลยครับ เวลาจะหมดแล้วว่าเรียกแล้วมั้งปรับเปลี่ยนเลยแล้วกัน
姿を見せよ。
<laughs> ลนครับผมลนลน
お嬢様の仰せのままに。
อ่าเร็ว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 จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาจะถึงสองพันไหมเนี่ยจะถึงสองพันไหมอันติ Bennett
みんなは俺が守る。
เออ
答えなさい。
น่าจะเรียกแล้วเปลี่ยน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 
くだらない。
เออเร็ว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 อันติครับ
ようなど。
ไปอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเร็วเร็วสิบวิสิบวิสุดท้าย สองพันแล้วเย้สองพันแล้วสองพันแล้ว อุ้ยนึกว่าจะไม่ถึงอ่ะพิมพ์อะไรก่อนเฮ้ยเฮ้ยปึ๊บเอ้ยไม่ทัน โอเคครับผมบอกเลยนะคะว่าวุ่นวายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อุ้ยร้อนมากครับทุกคนเดี๋ยวคู่นั้นรอคู่นั้นรอเปลี่ยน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 ผมแทบจะกดไม่ทันเลยนะฮะโอเคครับทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเฮ้ยมันก็เล่นได้นะแต่ว่ามันก็วุ่นวายพอเอาเรื่องเลยนะครับคือมันเหนื่อยมากที่จะต้องแบบโอ้โหเมเนจให้ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นไงบ้างครับชอบกันหรือเปล่ากับคลิปนี้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย